ประเทศไทย ไปดูผลโหวตนายกรอบแรก สิบสาม กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เมื่อวานนี้
สักนิดสิครับ
เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้
บนจอณขณะนี้เป็นผลโหวตนะครับ
ค่ะ
สวใช้สิทธิ์โหวตกี่คนครับ
สวนะคะ ใช้สิทธิ์ในการโหวตครั้งนี้นะคะ สองร้อยหก คน สองร้อยหก เสียง สองร้อยหก สิทธิ์
สองร้อยอะไรนะ
สวไงใช้สิทธิ์ สองร้อยกับหก ใช่ไหมอืม
สองร้อยกับหก
ใช่ สองร้อยหก ค่ะ
สองร้อยกับหก
ค่ะ
สสใช้สิทธิ์เท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยเก้าสิบแปด
เอาละครับ ไปดูกันสักนิดหนึ่ง กลุ่มที่เห็นชอบรวมทั้งสิ้นสามร้อยยี่สิบสี่
ค่ะ
ก็ไม่ครบ สามร้อยหกสิบห้าใช่ไหมครับ
สามเจ็ดหก ค่ะ
อ่ะสามเจ็ดหก สามเจ็ดหก
ไปไม่ถึง สามเจ็ดหก ถ้าพูดง่ายๆ ไปไม่ถึงฝั่งฝัน สามเจ็ดหก คือถ้าได้ สามเจ็ดหก ถึงจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ
สามสองสี่ประกอบด้วย
ค่ะ สามสองสี่ ประกอบด้วยเสียงสนับสนุนจากสสไม่แตกแถว สามร้อยสิบเอ็ด เสียง แล้วก็ได้เสียงสวมาเติมอีก สิบสาม เสียง รวมเป็น สามสองสี่ เลขที่ออกค่ะ
ว่ากันที่จริงนะกลุ่มแปดพรรคเขามีสามร้อยสิบสองที่ขาดไปหนึ่งเสียงก็เพราะว่าอาจารย์วันนอร์ทำหน้าที่ประธานในที่ประชุม
ใช่ค่ะ
โดยกฎกติกามารยาทไม่สมควรที่จะออกเสียง
ใช่ก็งด อืมไม่ใช้สิทธิ์ตรงนี้
โอเคดังนั้นจึงเหลือสามหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
สวสิบสามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รวมเป็น สามสองสี่ ค่ะ ไม่ถึง สามเจ็ดหก ค่ะ
ไม่เห็นชอบ
ไม่เห็นชอบนะคะ เสียงสสที่ไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เสียงสวที่ไม่เห็นชอบ สามสิบสี่ รวมกัน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ไม่เห็นชอบ
งดออกเสียง
งดออกเสียง สสสี่สิบ สสสี่สิบ บอกว่างดออกเสียง สวหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า งดออกเสียง รวม หนึ่งเก้าเก้า
กลมๆนะ
ค่ะ
นายกพิธาต้องการเสียงสวมาเติมให้ครบสามร้อยเจ็ดสิบหกหมายความว่าต้องการเสียงจากสวอย่างน้อยๆเท่าไหร่ครับหกสิบห้า
ใช่
หกสิบห้า
อืม
ปรากฏว่าได้เสียงสวเมื่อวานมาได้แค่สิบสาม
ใช่ ต้องการ
หกสิบห้ากับสิบสาม
ห่างกันไกลเหลือเกิน
ความแตกต่างมันเยอะเหลือเกิน
ถ้านับแล้วขาดอีก ห้าสิบสอง อ่ะ ต้องมี ห้าสิบสอง สวมาเติมถึงจะได้ สามเจ็ดหก อ่ะ
ก็ยากนะ
ยากมาก อย่าใช้คำว่ายากธรรมดา ต้องบอกยากมาก อืม
ก็ยาก
ค่ะ
ทันทีที่ผลโหวตออกมาดังนั้นทุกคนก็อ่านทะลุช็อต
ค่ะ
สามารถเขียนข่าวข้ามห้วงเวลาได้เลย
ข้ามไปถึงสัปดาห์หน้าได้อะ
โหวตครั้งที่สอง สิบเก้ากรกฎาคมผลจะเป็นอย่างไร
ก็เล็งเห็นผลได้นะว่าจะเป็นอย่างไรใช่ไหม
ผลจากเมื่อวานชัดเจนโหวตอีกกี่ทีกี่ทีมันก็ไม่ได้แตกต่างกันหรอก
อืม มันไม่ใช่ขาด หนึ่งถึงสอง เสียงนี่ อืม มันขาดเยอะเหลือเกิน
ใช่ครับ
ห้าสิบสอง เสียงสว
จะไปปรับยุทธศาสตร์รวบรวมเสียงกันใหม่อย่างไรมันก็ยาก พูดตามความเป็นจริงทางการเมืองไม่มีโอกาส
ค่ะ เชื่อว่าก้าวไกลเขาก็รู้แหละ
รู้
รู้อยู่เต็มอก
ทุกขั้วทุกค่ายในแวดวงการเมืองเขาก็รู้เขาจับสัญญาณได้เมื่อวานเหมือนเป็นการยืนยันสัญญาณบางประการ
ค่ะ
เมื่อได้รับการยืนยันสัญญาณที่ชัดเจนดังนั้นเกิดการเคลื่อนไหวคึกคักมากเมื่อคืนต้องใช้คำว่าเมื่อคืนหลังโหวตนายก
ค่ะ อืม
มีการ
ขยับอีก
มีการขยับขั้วมีการเปิดดีลมีการปิดดีลกันสนั่นหวั่นไหว
จริงๆ เมื่อวานคุณดนัยบอกเขาก็เริ่มขยับเป็นก่อนแล้วนะ ก่อนจะรู้ผลโหวตเสียด้วยซ้ำ
แต่เขาต้องการความชัดเจนจากผลโหวต
ให้มั่นใจ
สิบสามกรกฎาคม
เออ ชัดแล้วนี่
ก็ชัดละ
ชัดสุดๆ
ครั้งแรกเราก็คิดว่าสมการรัฐบาลเสียงข้างน้อยมันน่าจะจบข่าวไปแล้วนะ
ไม่น่าจะเป็นไปได้ใช่ไหมคุณ
ปรากฏว่าเมื่อคืนประมาณสัก สามสี่ ทุ่มใครกับใครคุยกันผมไม่ทราบหรอก
อืม
ทราบแต่ว่าบรรทัดสุดท้ายของการสนทนาเขาจะปัดฝุ่นเขาจะรื้อฟื้นสูตรรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ค่ะ
ฮะ
มาละ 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 กลับมาอีกละ เห็นไหมมันยังไม่ได้ถูกปิด
เช้าวันนี้เช้าวันนี้
เจาะลึกทั่วไทย
เช้าวันนี้เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ขอสรุปสมการรัฐบาลใหม่เป็นสามสมการ
ขอแค่สามนะ ที่อื่นอาจจะมีห้า หก เจ็ดนะ เยอะแยะมากมาย แต่เอาหลักๆที่เป็นไปได้
สมการที่หนึ่งสมการ A
ค่ะ
ยังเป็นสมการแปดพรรคสามร้อยสิบสองเสียง
เสนอพิธา อืม
เสนอพิธาเป็นนายก
ค่ะ
ประกอบด้วยก้าวไกลเพื่อไทยประชาชาติไทยสร้างไทยเพื่อไทยรวมพลังเสรีรวมไทยเป็นธรรมและพลังสังคมใหม่
อืม อืม ค่ะ
สมการที่สองสมการที่สองถีบก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน
ค่ะ
จับขั้วกันใหม่เพื่อไทยลุกขึ้นมาเป็นแกนจัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทยจะจับขั้วกับขั้วรัฐบาลเดิม
ค่ะ
แล้วชูอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นนายก
อืม
แล้วชูอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นนายก
ค่ะ
สมการที่สองสมการ B รวมเสียงสองร้อยเก้าสิบเก้ายังไม่ได้เป็นปัญหา
ค่ะ
ยังเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากยังไม่เป็นปัญหาในการบริหารจัดการบ้านเมืองแต่สังคมจะรู้สึกอย่างไรอีกเรื่องหนึ่งสมการ B สมการที่สอง สองร้อยเก้าสิบเก้า อุ๊งอิ๊งเป็นนายกจะประกอบด้วยพรรคเพื่อไทยภูมิใจไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนาประชาชาติเพื่อไทยรวมพลัง
ค่ะ
เสรีรวมไทย
อืม
ประมาณนี้ประมาณนี้
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันเมื่อคืนที่บอกว่า สามสี่ ทุ่มเขาคุยกันใครกับใครคุยกันเราไม่รู้รู้แต่ว่าย่อหน้าสุดท้ายใครบางคน
ค่ะ
จะปัดฝุ่นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ใช่ มันเริ่มมีการพูดแล้วว่า ถ้าครั้งหน้าจะมีโหวตนายกกันอีกรอบหนึ่งอาจจะมีคนเสนอชิง
อืม
ไม่ใช่มีแต่ชื่อพิธาชื่อเดียว
ครับ
เขาบอกเลยไม่ได้มีแต่ชื่อพิธาชื่อเดียวกระแสเริ่มมาแรงหลังจากรู้ผลโหวตเมื่อวานนี้ว่าคุณพิธาไม่สามารถไปต่อได้
โอเค ครับ
อืม
สูตรรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่คุยกันเมื่อคืน
ค่ะ เบื้องต้น
เบื้องต้นจะประกอบด้วย
ภูมิใจไทยพลังประชารัฐ
ครับ
รวมไทยสร้างชาติ ประชาธิปัตย์ ชาติไทยพัฒนา ชาติพัฒนากล้าก็คือขั้วรัฐบาลเดิมนั่นแหละ อืม
ครับรวมทั้งสิ้นกลมๆพรรคเล็กพรรคน้อยพรรคเสียงเดียวเราไม่พูดนะ
ค่ะ
พรรคเล็กพรรคน้อยพรรคเสียงเดียวเราไม่พูดนะ
อืม
พรรคหลักๆที่จะประกอบกำลังกันเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยก็จะตามนี้เข้ารวมเสียงได้หนึ่งร้อยแปดสิบสี่
ค่ะ อืม
ทำไมเขาได้เป็นนายก
อืม
คำอธิบายก็คือเขาก็เอาเสียง เขาก็เอาเสียงเขาก็เอาเสียงสวมาบวกสิ
ค่ะ
เอากันง่ายๆเอากันง่ายๆหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะ
คือถ้าโหวตเสียงสวได้อยู่แล้วอะ อืม ลบสามเจ็ดหก อืม
หนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะคุณบวกอีกสองร้อยสวก็พอไม่ต้องสองร้อยห้าสิบ
อืม
เอาสองร้อยเอาสองร้อยสวมันก็เป็นสามร้อยแปดสิบสี่
ค่ะ
อย่างไรก็ได้เป็นนายก
อืม
แต่ถ้าจะเป็นรัฐบาลและจะบริหารบ้านเมืองหนึ่งร้อยแปดสิบสี่มันมันไม่รอดดังนั้นมันต้องเติมเสียง
ค่ะ
บนสมการนี้ เขาเชื่อว่ายึดอำนาจรัฐยึดตำแหน่งนายกให้ได้เสียก่อนประเดี๋ยวเขามาเอง
อืม
เขาอ่านพรรคก้าวไกล เขาอ่านพรรคเพื่อไทยเขาอ่านพรรคเพื่อไทยว่าพรรคเพื่อไทย หลายบ้านใหญ่มีปัญหา
ใช่
เป็นฝ่ายค้านมา แปดเก้าสิบปีไม่ไหว
อืม
ไม่ไหวไม่ทน
ค่ะ
มีโอกาสที่จะดูดเข้ามาบวกกับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ก็เขาบอกเขามีโอกาสที่จะบวกอีกสักเจ็ดสิบเสียงเขาก็ได้แล้วเขาว่ากันอย่างนั้น
อืม
เขาว่าอย่างนั้นนี่ก็คือสามสมการนะ สุดท้ายเขย่าไปเขย่ามา สมการที่เป็นไปได้ที่สุดนะก็คือ B
อืม
ถัดไปก็คือสมการ C
สี่
A ค่าทิ้งได้เลย
อืม
สมการ A ค่าทิ้งได้เลยรัฐบาลแปดพรรคพิธาจบข่าว
ค่ะ
ดูผลโหวตเป็นการยืนยันสัญญาณชัดเจนเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ ใช้คำนี้ก็ว่าได้นะคะ
เป็นไปไม่ได้
ดูหนทางแล้วมัน
เป็นไปไม่ได้
โอกาสยากมาก
มันเป็นไปได้ดังนั้นที่เป็นไปได้ที่สุดก็คือ B ถัดไปก็คือ
ใช่
C
ค่ะ
แต่ความน่าจะเป็นน่าจะเป็น B
อืม ณ ตอนนี้ แต่การเมืองมันเปลี่ยนได้นะ ห้าวัน เจ็ดวันจากนี้ โอ้โห ทุกอย่างมันอาจจะพลิกกันอีกหลายตลบค่ะ อืม
คุณว่าจะมีปัจจัยอะไรจะมีเงื่อนไขอะไรจะมีสตอรี่อะไรที่ทำให้ สวเปลี่ยนใจมาโหวตให้กับพิธา
ยากใช้คำนี้ดีกว่า
คุณคิดว่าจะมีสัญญาณอะไรที่จะมากำหนดให้พรรคขั้วรัฐบาลเดิมเปลี่ยนใจเทเสียงให้กับพิธา
ยาก ดูจากโหวตเมื่อวานนี้บอกได้เลยไม่มีทาง
ไม่มีทาง
ใช้คำนี้ดีกว่าว่าไม่มีทาง
ดังนั้น ดังนั้นที่น่าจะเป็นก็คือสูตร B
ใช่ค่ะ
สรุปก็คือ ถ้าเป็นสูตร B นะสองพรรคถูกถีบไปเป็นฝ่ายค้าน
ค่ะ
หนึ่งก้าวไกล
ค่ะ
สอง
รวมไทยสร้างชาติ
ครับ
อืม
ถ้าเป็นสูตร C
อืม
งูเห่าจะเต็มพรรคเพื่อไทย
อืม
จะคุมสภาพ กันได้ดีแค่ไหนก็ต้องดูกันต่อไปถ้ามันลงล็อกที่
อืม
ที่ที่สมการ C นะอืม
ค่ะ